ตัวเต็มวันพีชตอนที่ เก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ข้าไม่ไว้ใจใครทั้งสิ้น ก่อนอื่นที่ทุกท่านนะครับจะรับชมคลิปนี้อย่าลืมแล้วกันนะครับกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็น YouTube หรือว่า Facebook Fanpage นะครับและอย่าลืมละกันกดแชร์กดไลค์ให้ด้วยหรือคอมเมนต์นะครับไปรับชมกันเลยหลังจากที่เดรกทำการประกาศว่าเขาจะเข้าร่วมเป็นพันธมิตรกับกลุ่มหมวกฟางจึงทำให้นะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านฝั่งกบฏเอยหรือทางด้านฝั่งของไคโดทั้งสองฝั่งนะครับต่างงงเป็นไก่ตาแตกเลยว่าทำไมเดรกนะครับที่แบบว่าเป็นหนึ่งในหกล่องนภาของกลุ่มโจรสลัดร้อยอสูรไคโดถึงได้มาขอเข้าร่วมนะครับในการเป็นพันธมิตรกับกลุ่มหมวกฟางและสรุปแล้วนะครับเดรกนะครับทำอะไรอยู่แน่เพราะไม่ว่านะครับจะเป็นซามูไรหรือปู่เฮลโกโลแห่งบุปผานะครับก็งงนะครับในสิ่งที่เดรกทำหรือจะเป็นทางด้านของเพจวันนะครับที่มองขึ้นไปด้านบนเขาก็งงเลยแหละครับว่าสิ่งที่เดรกทำนั้นเนี่ยมันหมายความว่าอะไรกันโดยทางด้านยากุซ่านะครับที่อยู่ตรงนั้นทำการถามปู่เฮียวโกโร่ในทันทีแหละครับว่าปู่เฮียวครับเจ้านั่นเนี่ยมันดีเอ็กเดรกนี่มันใช่คนเดียวกันที่อาละวาดในนครหลวงบุปผาเมื่อคราวก่อนนี่ครับทางด้านปู่เฮียวโกโร่นะครับก็งงเหมือนกันนะครับในสิ่งที่เดรกทำเจ้านั่นเนี่ยเป็นระดับผู้บริหารแน่ๆเลยแต่ว่ามันก็แปลกจริงๆแหละทำไมมันทำอะไรแบบนั้นเหตุการณ์ถูกตัดไปที่อดีตนะครับของเดรกนะครับที่เขาเคยพูดคุยกับโคบี้โดยโคบี้นะครับเขาพูดจาด้วยความตื่นเต้นนะครับว่าลูฟี่หมวกฟางนั้นเป็นคนที่มหัศจรรย์มากเพียงใดโดยเขาก็บอกแหละครับว่าลูฟี่นั้นนะครับมีพลังที่พิเศษมากๆสามารถดึงดูดผู้คนนะครับรอบตัวเนี่ยเข้ามาหาเขาได้ซึ่งในตอนนั้นนะครับเดรกนะครับก็ไม่ค่อยจะสนใจนะครับหรือว่าใส่ใจสักเท่าไหร่นะครับในสิ่งที่โคบี้พูดนั้นจะเป็นความจริงแต่ทางด้านโซโลนะครับเมื่อได้ยินว่าเดรกนะครับขอเข้าร่วมเป็นพันธมิตรกับกลุ่มหมวกฟางเขาดูไม่ค่อยพอใจสักเท่าไหร่เขาทำการนะครับสกัดกั้นเดรกเอาไว้นะครับไม่ให้เข้าใกล้ในตัวของลูฟี่เพราะโซโลคิดว่านะครับการที่เดรกนั้นนะครับเป็นถึงระดับผู้บริหารของกลุ่มโจรสลัดร้อยอสูรไคโดไม่น่าจะมาเข้าร่วมอะไรง่ายๆแบบนี้ทางด้านจินเบนะครับจึงทำการพูดเสริมโดยเขาก็บอกเลยแหละครับว่าถึงแม้ว่าในโลกโจรสลัดนั้นมันจะมีกฎและศักดิ์ศรีอยู่โดยตัวของเขาไม่คิดจะเชื่อใครก็ตามทีที่จะมาขอเปลี่ยนฝั่งมาอยู่ง่ายๆกันแบบนี้แต่ทางด้านลูฟี่เขากลับไม่ฟังคำเตือนลูกเรือของเขานะครับกลับบอกให้เดรกนั้นนะครับมาเข้าร่วมในการต่อสู้ด้วยกันทางด้านโซโลกับจินเบทั้งสองคนนะครับจึงทำการสบถใส่ลูฟี่ในทันทีนะครับบอกให้ลูฟี่นะหุบปากไปซะไอ้เจ้ากัปตันงี่เง่าทันใดนั่นเองนะครับทางด้านเพจวันนะครับแล้วก็ทางด้านของอุนติจังนะครับทั้งสองคนทำการแปลงร่างนะครับเป็นร่างไดโนเสาร์ของเขาในการพุ่งมาโจมตีใส่กลุ่มโจรสลัดหมวกฟางทางด้านลูฟี่กับซันจิทั้งสองคนนะครับยังไม่ทันตั้งตัวนะครับในการตั้งรับการโจมตีเขาจึงทำการนะครับจะวิ่งหนีและหลบไปโดยทางด้านลูฟี่เขาจำอุนติกับเพจวันได้เจ้าคู่หูสองคนนั้นหรือเนี่ยส่วนซันจินะครับก็จำทางด้านเพจวันได้อ้อเจ้านั่นนี่เองไดโนเสาร์จากนครหลวงบุปผาว่าแต่ว่าผู้หญิงน่ารักคนนั้นเนี่ยใครกันนะ ทางด้านเพจวันนะครับที่ทำการไล่ล่าทางด้านลูฟี่นะครับจึงทำการขู่ในทันทีไอ้เจ้าหมวกฟางแกคิดเหรอว่าคนอย่างแกนั้นจะได้สู้กับท่านไคโดเป็นรอบที่สองแต่ทันใดนั้นเองนะครับทางด้านอูซบนะครับได้ทำการยิงนะครับกระสุนของเขานะครับเข้ามาที่หัวของทางด้านเพจวันเพื่อทำการยับยั้งเอาไว้ทางด้านอุนติจังนะครับเธอเนี่ยตกใจอย่างมากเลยนะครับที่น้องเพจวันบาดเจ็บจากการถูกโจมตีแต่เธอนะครับก็รีบหันไปโวยวายใส่นามิในทันทีโดยนามินะครับก็คือยืนตั้งท่าอยู่นะครับแต่แล้วนะครับดูเหมือนว่านะครับนามิจะถูกใส่ความโดยอุซบโดยอุซบนะครับทำการเลียนเสียงนะครับเป็นเสียงของนามิโดยบอกเลยแหละครับว่าฉันน่ะชื่อนามิฉันชอบล่าจิ้งเหลนแบบพวกแกมากๆเลยซึ่งนามินะครับหันมาโวยวายและตีใส่ทางด้านหัวของอูซบอย่างเต็มแรงเลยเลยครับเพราะอูซบนะครับทำการโบยความผิดให้เธอทั้งสองคนนะครับจึงทำการวิ่งหนีนะครับทางด้านของเพจวันและทางด้านอุนตินะครับที่ตอนนี้โกรธเดือดดาลและมีเป้าหมายในการจัดการนะครับทั้งอูซบและก็นามิให้ล้มลงไปในที่นี้และทันใดนั้นเองนะครับทางด้านสแคทแมนอาภูได้ปรากฏตัวขึ้นนะครับและอาภูนั้นได้ใช้พลังผลปีศาจของเขานะครับในการโจมตีด้วยเสียงใส่ทางด้านของลูฟี่แต่ลูฟี่นะครับเขารู้แกวแล้วแหละครับว่าจะหลบยังไงนะครับเขาจึงทำการนะครับบอกให้ซันจินั้นใช้มือของเขานะครับในการอุดหูตัวเองเอาไว้จึงทำให้อาภูนั้นไม่สามารถโจมตีใส่ลูฟี่ได้ทางด้านอาภูนะครับมันหันไปมองดูนะครับเหล่าบรรดานะครับนัมเบอร์ทั้งหลายพวกนัมเบอร์นะครับต่างล้มลงไปนะครับจากการถูกโจมตีที่แสนรุนแรงโดยปันก็บอกเลยแหละครับว่าไอ้พวกนัมเบอร์พวกนี้เนี่ยที่ไม่สามารถต่อกรได้เป็นเพราะพวกมันเมาแอต่างหากล่ะทางด้านอาภูนะครับจึงทำการใช้เสียงเพลงของมันในการปลุกนะครับเหล่านัมเบอร์ขึ้นมานะครับซึ่งแน่นอนแหละครับว่าเขาจะต้องการควบคุมเหล่านัมเบอร์พวกนี้นะครับเพราะว่าพวกนี้มันเมาหนักมากๆเลยแต่หากพวกนี้นะครับสามารถสร่างเมาได้แล้วก็ก็จะเป็นอาวุธร้ายแรงนะครับของกลุ่มโจรสลัดร้อยอสูรไคโดในการจัดการนะครับเหล่าพวกกบฏทั้งหลาย โดยทางด้านอาภูทำการปลุกนะครับเจ้านัมเบอร์ฮัจจะขึ้นมานะครับโดยเจ้านัมเบอร์ฮัจจะครั้งนี้นะครับมันมีพลังที่มหาศาลมากเลยจากการที่ถูกปลุกขึ้นมาก็เล่นเอานะครับเหล่าบรรดาคนที่อยู่ตรงนั้นตกใจเลยในพละกำลังนะครับของทางด้านของเจ้าฮัจจะแต่ทางด้านเจ้าฮัจจะนะครับมันเห็นทางด้านของแฟรงกี้นะครับโดยมันเนี่ยเป็นคนที่หลงรักนะครับหรือว่าคลั่งไคล้ในหุ่นยนต์มากๆเลยจึงทำให้นะครับมันเห็นแฟรงกี้แบบนั้นนะครับตาของมันก็ลุกวาวทางด้านจินเบเห็นอย่างนั้นนะครับจึงทำการสั่งให้ทางด้านของแฟรงกี้นะครับทำการหนีเจ้าฮัจจะไปเพื่อต้องการให้ทางด้านแฟรงกี้นะครับทำการล่อเจ้าฮัจจะนะครับไปให้ไกลที่สุดเท่าที่จะไกลได้เหตุการณ์นะครับตัดมาที่การต่อสู้กันระหว่างโซโลกับเดรกนะครับโดยทางด้านเดรกก็ทำการอธิบายเลยครับว่าหากกลุ่มหมวกฟางนั้นสามารถชนะกลุ่มโจรสลัดร้อยอสูรไคโดได้มันจะเป็นผลดีต่อเขานะครับมันจึงทำให้เขาเนี่ยตัดสินใจในการเข้าร่วมในการเป็นพันธมิตรกับกลุ่มหมวกฟางโดยทางด้านโซโลนะครับยังไม่ไว้ใจในตัวของเดรกนะครับจึงทำการพูดทันทีอาจจะเป็นการพูดที่มันตรงไปหน่อยนะแต่นายเนี่ยกำลังปกปิดอะไรอยู่ใช่ไหมเจ้าเดรกทางด้านเจ้าอาภูนะครับปรากฏตัวขึ้นนะครับและทำการปลุกเจ้าเหล่านัมเบอร์ทั้งหลายนะครับมาทำการยับยั้งนะครับทางด้านของโซโลกับเดรกแต่โซโลกับเดรกนะครับทำการหย่าศึกกันก่อนนะครับโดยพวกเขาร่วมมือกันในการยับยั้งนะครับเหล่าบรรดานะครับนัมเบอร์ที่อาภูทำการเรียกมาทางด้านเจ้าอาภูนะครับเมื่อเห็นทางด้านของเดรกนะครับจึงทำการถากถางเดรกในทันที นี่เจ้าเดรกแกน่ะไปอยู่กับกลุ่มโจรสลัดเล็กๆแบบนั้นได้ยังไงกันแกมันโง่หรือเปล่าทางด้านเดรกนะครับจึงทำการพูดกับโซโลแหละครับว่าเดรกนั้นเกลียดอาภูมานานแล้วและจะจัดการนะครับทางด้านของอาภูที่ปากไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ทางด้านโซโลนะครับจึงเห็นด้วยนะครับเพราะว่าทางด้านอาภูนั้นดันมาหยามเกียรตินะครับของกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางของเขาและทันใดนั้นเองนะครับควีนได้ปรากฏตัวขึ้นนะครับโดยการที่เขานะครับยิงกระสุนสาดเข้ามานะครับใส่ทางด้านของโซโลและทางด้านของเดรกพวกเขานะครับทำการหลบการโจมตีนั้นนะครับโดยตอนแรกเดรกนะครับก็ทำการโม้แหละครับว่ากระสุนพวกนั้นเนี่ยทำอะไรฉันไม่ได้หรอกแต่เมื่อเขาหันไปเห็นนะครับทางด้านควีนเขารู้ทันทีแหละครับว่ากระสุนที่ควีนยิงมานั้นอันตรายมากๆเลยโดยมันเป็นกระสุนโรคระบาดนะครับหากเขาโดนไปแล้วแล้วก็ก็คงจะเจ็บปวดน่าดูโดยเหตุการณ์ถูกตัดไปที่ทางด้านฝั่งของไคโดนะครับแจ็คนะครับที่นะครับเขาได้แพ้นะครับให้กับอินุอาราชิแล้วก็เนโกะมามูชิโดยทางด้านแจ็คนะครับเข้าไปขอโทษนะครับทางด้านไคโดเพราะเขาอ่อนแอนะครับจึงไม่สามารถนะครับต่อกรกับสองคนนั้นได้หมายถึงเนโกะมามูชิแล้วก็อินุอาราชิแต่ทางด้านไคโดนะครับกลับไม่ต่อว่านะครับทางด้านของแจ็คเลยโดยไคโดก็บอกแหละครับว่าไอ้เจ้าสองคนนั้นน่ะเนโกะมามูชิกับอินุอาราชิที่เป็นร่างซูลองไอ้เจ้าพวกนั้นน่ะมันแข็งแกร่งเกินไปจึงทำให้แกเนี่ยไม่สามารถต่อกรได้แต่ก็ยังดีนะครับที่แจ็คแล้วก็เหล่าลูกน้องทำการช่วยนะครับในการจัดการเผ่ามิงคนอื่นที่เป็นร่างซูลองไคโดนะครับจึงบอกให้แจ็คนั้นนะครับไปพักฟื้นร่างกายเสียก่อนแล้วค่อยกลับมาสู้เสียใหม่ทางด้านไคโดนะครับทำการพูดเยาะเย้ยนะครับทางด้านฝั่งก้าวปลอกดาบแดงในทันทีพวกแกคิดหรือไงว่าพวกแกเนี่ยจะหนีแบบนี้ไปอีกกี่ครั้งกันทางด้านไคโดทำการโจมตีใส่เหล่าก้าวปลอกดาบแดงในทันทีลมหายใจเพลิงคีเนมอนนะครับเขาไม่คิดจะหนีอยู่แล้วนะครับเขาทำการนะครับใช้วิชาจิ้งจอกเพลิงของเขาในการนะครับโจมตีใส่ไคโดนะครับและทำให้นะครับปากของไคโดนั้นนะครับมีเลือดซิบๆและพลังของไคโดนั้นนะครับก็แยกออกเป็นสองส่วนส่วนทางด้านก้าวปลอกดาบแดงนะครับได้ทำการพูดเลยครับว่าพวกเขาเนี่ยจะไม่หนีหรือหลบซ่อนอีกต่อไปแล้วในฐานะที่เขาเป็นซามูไรข้ารับใช้ของโคซุกิโอเด้งพวกเขาจะตายที่นี่และพวกเขานะครับจะพาทางด้านของไคโดตายไปพร้อมกับเขาด้วยก็ทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นตัวเต็มนะครับของวันพีชตอนที่ เก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด นะครับซึ่งแน่นอนแหละครับว่าตอนนี้ก็เป็นหนึ่งตอนที่มีความมันนะครับโดยมีการต่อสู้กันหลายทิศทางกันเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นฝั่งนู้นทีฝั่งนี้ทีเราจะเห็นได้เลยเลยครับว่าทางด้านก้าวปลอกดาบแดงตอนนี้นะครับก็ยังสามารถต่อกรกับไคโดได้ดีเลยซึ่งเราต้องไปรอรับชมแหละครับว่าทางด้านของลูฟี่นั้นจะไปช่วยทางด้านก้าวปลอกดาบแดงได้หรือเปล่าและเหมือนเดิมนะครับหากใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมนะไม่ว่าจะเป็น YouTube หรือ Facebook Fanpage ของผม OverReview นะครับสามารถกดติดตามได้สองช่องทางเลยอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณหรือแชร์คลิปนี้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจดีๆสำหรับวันนี้นะครับไปแล้วขอขอบพระคุณครับอย่าลืมกด Subscribe นะ